สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนครับผม มาพ้อกันครับพี่น้องกับบ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวนะครับ ในช่อง YouTube บ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวแล้วก็ในแฟนเพจ Facebook นะครับผม อันนี้ใครเอ่ย
สวัสดีค่ะน้องเจนที่ชื่อเรื่องพันค่ะ
วันนี้ครับผม ได้ อันนี้เป็นทุเรียนหมอนทองภูเขาไฟนะครับเนี่ยซื้อมาบ่มไว้ประมาณสองวันแล้วครับเนี่ยสุกแล้วสุกแล้ว เป็นเนื้อสุกพร้อมทานนะครับผม อันนี้ซื้อมาจากร้านทุเรียนธัญรัตน์นะครับผม ต้องขอบคุณเจ๊มากๆนะครับผม โลละร้อยยี่สิบบาทนะครับเนี่ยหมอนทองภูเขาไฟวัดสั้นครับผม เก๋ทั้งสื่อทุเรียนทั้งแถมเงาะไม่กินโอ้ต้องขอบคุณเจ๊มากๆนะครับผม ขอบคุณสำหรับของฝากนะครับผม มา มาพากันเลยครับพี่น้องสุกแล้ว ทดลองพาเองมั้งครับ บัดเก๋แล้วคือบอกง่ายๆแท้เบิ่งบานนิพนธ์จะปอกเป็นบ่เนื้อย่างเหลืองเลยบางนิพนธ์กรีดเบื้องแล้วเนี่ยยั่ว เอฟ ซี ก่อน ดูเหลืองมาก มาลุยหมอนทองภูเขาไฟว่าสั้น มาลองกินเบิ้งพี่น้องเลยลูกแรกนะเนี่ยลูกแรกของปีเพิ่นปลูกอยู่ไสฮะอยู่ศรีสะเกษเนี่ยหมอนทองภูเขาไฟศรีสะเกษว่าซั่นโอ้มาดูกันว่าเนื้อจะเหลืองไหมเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะครับ มือใหม่มือใหม่พี่น้องถ้าเนื้อสุกมันก็จะปอกง่ายนิดนึงนะครับเนื้อสุกปอกง่ายจริง ง่ายอีหลีครับพี่น้อง มือใหม่ที่นี่ขนาดบางคนมือใหม่ที่นี่ใส่ละนี่นี่นี่ว้าย <laughs> หนึ่งสองสามว้าวเนื้อเหลืองเลยครับพี่น้อง นี่เป็นเนื้อสุกแล้วเนี่ย หอมเออภูเขาไฟศรีสะเกษโอ้ว้ายตีลังกาเบิ่งเนื้อสุกพร้อมทานโอ้หือ หวาน ใส่กล่องกันพี่น้อง อืม เนื้อสุกอ่ะ มามา ปอกไปด้วยกินไปด้วยครับ เนื้อสุก ไม่ได้เป็นปลาร้านะครับผม ถ้าผ่าเมื่อวานนี้พอดีเลยเนี่ยเราผ่าเมื่อวานนี้เป็นกรอบนอกนุ่มในแต่อันนี้สุกแล้วนะ ครับ คั่วยังใหม่ๆอยู่นั่นเนี่ย ชึบพูดแล้ว พี่พี่น้องเอ้ยเนื้อเหลืองครับ ถ้าเนื้อสุกมันก็จะเหลืองแบบนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ปอกง่ายด้วยนะครับ ดู นี่ ผมเธอล่ะ กินไหมนี่นี่อันนี้ สุกนิ่ม เพราะเนื้อแห้งเลยเนี่ย หวาน ได้กี่พูอะ ได้หาพูได้พี่น้องลูกนี้ประมาณ สามกิโลนะครับเนี่ย อืม นี่เบิ้ง ว้าว ดู สวยงามมากโอ้มือ ตากล้องก็ได้ เห็นแล้วผม อืมมันสุก เนื้อเหลืองครับพี่น้องหวาน สุกพอดีเลย มือใหม่เลยครับ บ่าวนิพนธ์บ่เคยปอกจากเทีย ปกติไปท้ายแต่เพิ่นก็เลย มาลองปอกเองมึงครับ ไปช้านี่หมดเลยนะครับ ภูเขาไฟมีแต่คนแย่งกันซื้อ ขายดีครับ เบิ่ง นี่อาจจะประมาณนี้เลยนี่ ชึบ มือใหม่
โอ้
เหลืองทุกผู้
โอ้โอ้ทุกคน
กินเลย
ไม่เอาอะไร
นี่ จ๊ะเอ๋เฮ้ย
ผมอย่างเงี้ย
เบาๆดิกด ตากล้องเลย เรียนตำกล้องคอย
กินหน่อย
นี่กินอันน้อยๆนี่อันนี้พอดีเลยลูก
ไม่อันนี้หักอันนี้เออขอบคุณค่ะ
นี่นี่นี่ กินให้ เอฟ ซี ดูหน่อยมากินข้าวกล้องหวานนิพนธ์หน่อยดิ ทำผมดีๆแซ่บพี่น้องกินไปปอกไปพี่น้องเอ้ย ตามสไตล์ ลูกทุ่งลูกทุ่งครับ ดู ครับ กินไปปอกไป เหลือง ถ้าเราซื้อทุเรียนมานะครับผมซื้อลูกดิบมาเราจะปอกเองนะผม อันดับแรก ต้องซื้อมาครับถุงมือครับ อันนี้ถุงมือบ้านพ้นนี่ผ่านสนามรบมาหลายสนามแล้วมันก็เลยเป็นแบบนี้ <laughs> บอกกินเองครับบ่ได้ซีเรียสครับ เอาไว้ล้องมือเฉยๆครับผมซื้อมาคู่หนึ่ง ใส่ได้ครับ พี่ พี่น้องใส่กระปุกไว้เด้ ไปจะแช่ตู้เย็นนี่ซื้อกระปุกมามา มาชิมมึงดิ มันอร่อยไหม มามามาพี่น้องมา กินให้พอเหมาะพอควรนะครับ เปิดออกอย่างนี้ครับ กลิ่นกลิ่นจะไม่แรงนะครับขนาดเป็นเนื้อสุกได้พี่น้องเนี่ยอันนี้เนื้อสุกนะครับ เป็นหมอนทองภูเขาไฟศรีสะเกษ ถ้าใครอยากไปอุดหนุนก็สามารถปักหมุดปัก จี พี เอส ไปได้เลยนะผม ตลาดนัดแม่สบายทองนะครับ ถนนเส้นตำหรุมุ่งหน้าไปบางปูนะครับทุกคน ออกจากถนนเส้นเทพารักษ์ไปประมาณ ห้าร้อยเมตรนะครับ ประมาณนี้แหละ ครับ หวานครับพี่น้อง อร่อยดูดนิ้วจริงครับเนี่ย แซ่บ แซ่บอยู่ เนื้อสุกพร้อมทานเลย เบิ่งเวลาเขากดถ้ามันกดบ่ค่อยลงนะครับนะ แต่ข้างในเนี่ยนุ่มแล้วนะครับเนี่ย นุ่มหวาน กลิ่นจะไม่แรงครับ หอมนิดๆ เท่านี้กำลังพอดีเลยครับ ได้หาผู้พี่น้อง สามภูใหญ่ กับเอ่อ สองภูเล็กนะครับ เอาคลิปนี้บ่าวนิพนธ์ฝากไว้ท่านนี้ก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ในช่อง YouTube บ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวแล้วก็ในแฟนเพจ Facebook นะผม คลิปนี้บ่าวนิพนธ์ขอตัว สวัสดีครับ